นี่ครับพี่น้องครับนี่บุ้ยบรรยากาศนะครับของการลกก้าเนาะครับนี่เนาะ เพื่อสิทำการสามเขานะครับ อยู่ในแปลงทดลองของเฮาครับผม ครับสวัสดีครับพี่น้องป้องปายที่เคารพรักครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรครับผมจากช่อง YouTube นะครับ Facebook Fanpage นะครับแล้วก็ TikTok ครับผม ที่มีชื่อช่องว่าแฮปปี้การเกษตรแชนแนลนะครับยืนยันยืนหยัดแล้วก็ยืนหนึ่งเรื่องของการทำนาครับพี่น้องครับนี่เนาะ เอาครับพี่น้องครับสำหรับมือนี้ครับนี่เฮาอยู่แปลงสาธิตนะครับของแฮปปี้การเกษตรของเราครับผม น่าน 59 เบอร์ 18 นะครับ เตี้ยหอมต้านทานโรคตราซิตโต้ของเราครับผมสำหรับแปลงนี้เนาะ ซึ่งตอนนี้นะครับมีอายุได้ 20 มื้อแล้วครับพี่น้องครับนี่เนาะ จากคลิปก่อนๆที่ผ่านมานะครับเฮาก็ได้เว้าจาให้พ่อพี่น้องป้องปายนะครับได้เบิ่งกันแล้วเนาะ สำหรับคลิปนี้นะครับอยากให้พ่อพี่น้องได้เห็นถึงความคืบหน้านะครับของเขาแปลงนี้นะครับว่าเป็นจังไดแน่เนาะเป็นระยะระยะกันแล้วกันนะครับผมเอาซึ่งตอนนี้นะครับนี่มาพบกับเจ้าของที่นาของเพิ่นครับผม สวัสดีครับผมคุณลุงเขียวครับผม
สวัสดีครับ
ครับผมกำลังเฮ็ดหยังอยู่เนาะนี่เนาะครับผม
เดี๋ยวนี้ ลกกาเขาพันซิโต้นี่แหละครับ เดี๋ยวไปสามภาษาอีสานเอื้นสาม ภาษากลางเอื้นซ้อม
ซ่อมข้าว
ซ่อมข้าวสามเขาบ้านเฮาเอื้น
หรือว่าสามเขาเนาะ โดยวิธีการนี่คือใช้วิธีการลกก้าจากนี่เนาะ
ลกเอาก้านี่
ก้าจากนี่นะครับ
เพราะว่า
หลังจากที่เพิ่นอ้อยปุ๋ยนะครับปุ๋ยตราแมวเงินสูตร 22 44 ของเราครับสูตรแตกรากแตกกออ้อยไปจักมือแล้วครับผม
อ้อยไป10 มือครับ
อ้อยไป10 มือครับพี่น้องครับนี่หลังจากนั้นนะครับมือนี้ก็เลยได้เลิกงามย่ำดีนะครับในการดีสามเนาะ
ครับ
เป็นอย่างจังสามเนาะคุณตาเขียว
เพราะว่า ฝนตกมาบักหอยเลี่ยมันครับ
บักหอยเลี่ย
บักหอยเชอรี่
ในส่วนที่มันว่างๆ
มันบางๆครับเอาก้าจากแปลงมันนี่แหละเพราะว่าผมวานทีไว้ เพราะว่าผมคำนวณว่าเฮาเฮ็ดหน้านี่เฮาต้องมีการวานทีไว้จักหน่อยเพื่อที่เอาไปซ่อมไปสาม
นี่ โอ้นี่เนาะครับพี่น้องครับนี่
เฮาจังบ่ได้ไปขอผู้อื่น ความหมายครับ
อีกอย่างหนึ่งให้มันเป็นชนิดเดียวกันเขาจึงมีความมั่นใจ
ให้มันเป็นชนิดเดียวกัน
ครับผม ซึ่งตอนนี้นะปัจจุบันนี่คุณลุงเขียวครับจากการเที่ยวเบิงนี่ครับลักษณะของแปลงเนาะ
ครับ
กับข้าวน่าน59เบอร์18นี่ครับตราซิโต้ของเรานี่อายุ20 มื้อนะครับมีความพึงพอใจขนาดใดนี่ตอนนี้
โอ้ยพอใจตัวครับ แต่กอดีมักคัก กับน่าน59นี่ตาซิโต้นี่
ลำต้นแข็งแรง
แข็งแรงครับนี่
แตกกอได้ดีเนาะ
นี่เห็นบ่นี่เขา20มือนี่
นี่ครับผมพี่น้องกันนี่เบิ่งกัน
ลำต้นมันเขา20มือ
นี่เบิ่งเนี่ยครับผมนี่
เพราะว่าผมวานทีไว้เพราะว่าเพื่อจะเอาไปซ้อมไปสามมองที่มันวาง ในแปลงเดียวกันนี่แหละมันเฮาเฮ็ดหน้าเฮาต้องกันพื้นที่ไว้จักกายคันมันบ่เกิดเฮาสิเอากาจัก100 200เฮาก็ต้องวานที่ไว้ครับ มันจัง
ครับ
มันจังบ่ออกงูไปขอผู้อื่นความหมายน่ะ
<laughs> ครับผม
นี่เฮ็ดหน้า100ไร่1,000ไร่ก็บ่มีกาสิไปสามนั่นมันผิดครับ เฮาบีเอาอยู่เอาเฮาไร่เฮากันพื้นที่ไว้จัก งานคุ้ยนี่เฮาก็เอาปานที่ไว้ครับนี่
ครับนี่เนาะ
นี่
นี่เนาะ
นี่
นี่
ที่ครับหมูมันพอดี เชิญครับ
โอ้นี่
หมูมันพอดีเบิ่งลำต้นมันนี่
คำว่าพอดีคือหมาย
ความว่าสิบ่ได้เอาบ่ได้เอาไปบ่ได้ย้อนออกเพราะว่ามันเกิดพอดี
โอ้เกิดพอดีบ่ได้ลกบ่ได้สาม
นี่กีบมันครับกีบมันเห็นบ่พุ่น
ครับครับ
นี่กีบมัน
โอ้นี่ครับพี่น้องครับนี่เป็นหน้าวานเนาะครับนี่เนาะ
หน้าตม
โอ้นี่หน้าวานหน้าตมเนาะ
ผมสังเกตเบิ่งนี่ เฮ็ดหน้านี่ เขาชนิดนี่คือกันกับหน้าตมหน้าวานน้ำตมเฮานี่ แต่ว่าจะเฮ็ดหลาเด้อครับเด้อ เฮ็ดประมาณ ปลายพฤษภาทั้งดี เพราะว่าผมเบิ่งแล้วครับลักษณะนี่มันเขียวเขียวชอุ่มขึ้นมามันสิถือกันกับหน้าตมคักกอหน้าวานแห้ง สังเกตผมเป็นคนสังเกตนี่เพราะว่าผมได้เว้ากับแม่บ้านผมอยู่โอ้ยเขานี่มัน ถือกันกับหน้าตมตัวเท่าสนอกผมว่าน่ะนะ
หน้าตมเนาะ
หน้าตมหน้าวาน
นี่ดินก็เป็นลักษณะนึบนับนึบนับอยู่นี่ครับพี่น้องครับนี่เนาะ นี่ครับผมนี่
เดี๋ยวไปสาม
มันมักกับหน้าตม
มันมักจะชอบกับหน้าตม ก็คันเป็นไปได้อย่าวานทีคักหลายวันพอดี
วานพอดีเลย
วานพอดี
เฮาก็สิได้ต้นแบบนี้เลย
มันจังสินั่น มันแพ้ได้ครับ ผมสังเกตเบิ่ง
ครับครับนี่
แพ้แต่กอดีขึ้นเห็นบ่พุ่นพุ่น
นี่คือมองที่เฮาสิเอาเลย
เอาเลยครับนี่
เอาเลยโอ้มีแต่สิ่งงามไปเรื่อยครับพี่น้องครับนี่เนาะครับเอาบัดนี้ลักษณะของการสามนี่ก็คือนี่แบบนี้แบบนี้ที่นี่มอง
เอาเลย ครับนั่นครับอันสามแล้วครับนั่น
นี่ครับพี่น้อง
มองลกออกนี่ละนี่ มองลกออกเอาก้าไปซ้อมนี่ละ นี่เฮาสามทีจักหน่อย อย่าสามห่างอย่าอยากแล้วเร็ว พวกไม้
ครับ
สามที 30 เส้น10 เส้นทั้งดี
นี่ครับพี่น้องครับ
ใส่มุกมุกจักหน่อย
นี่ใส่2-3ต้นพุ่นตัวนี้
ใส่มุกรถ
มุกคือยังไง
มุกคือต้นนี้ก่อนี้จับ
โอ้นี่ที่โอ้จับนี่แบบนี้แต่ว่า
ใส่ เป็น8 9เลย
เดี๋ยวเบิ่งกันนะเบิ่งกันชัดๆโอ้มุกมุก
มุกมุก
โอ้
สอมมุกมุก
แบบนี้
แบบนี้อย่าใส่หน่อยอย่าใส่ยังซี่ข้างนี่ศัตรูเอาไปกินอีกมันจะได้มาทำอีก
เพื่อปูเพื่อหอยแน่
เพื่อหอย เขาจับหลายๆใส่มุกมุกภาษาพ่อแม่เพิ่นเดินใส่มุกมุก
ใส่มุกแบบนี้เนาะ
ใส่มุกมุก
อครับโดย
คันใส่มุกก็นี่มันก็เป็นสากกระเบียจังซี่มันสิบ่ขึ้นนี่คันใส่มุกจังซี่มันสิเป็นสากกระเบีย
โอ้แม่นอันนี้หลายโพด
มันหลายโพดพ่อแม่เพิ่นว่าใส่ซิมุกแต่ว่าอย่าใส่หลายมันสิเป็นสากกระเบียเพิ่นบอกไว้
ครับผม
มันสิบ่แตกกอ
เอาบัดนี้ลกง่ายบ่สำหรับข้าวเฮานี่
ลกง่ายอยู่ครับลกง่ายลกง่ายมาเบิ่งผมสิลกให้เบิ่ง
นะครับอย่างที่เพิ่นได้
เนี่ย
เว้าจาไปแล้วเนาะครับนี่เนาะ
ลก
เพิ่นออยด้วยปุ๋ย
นี่
นะครับตราแมวเงินสูตร 22 44ของเราครับผมนี่อุ้ย
ละเพิ่นกับ เอาแมวเงินแหละครับ
อ้อง่ายอีหลีตัวนี้
ลกง่ายครับลกง่ายแต่มันอ่อนโพดอ่อนอยู่ตัวนี้เพราะว่าเล็งอยากเอาไปสามอยากให้มันจบ
นี่ครับพี่น้องครับ แม่นๆอยากให้มัน งามพร้อมกัน
ครับมันงามพร้อมกัน มื้อคืนได้อานิสงส์จากฝน ฝนบ้านมาค่านี่ละตก
โอ้ได้การครับผมพี่น้องครับ
แต่อานิสงส์จากฝนมื้อวานเป็นสมมื้อวานนี่
บัดนี้เฮาเตะบ่นี่ย่านมันเป็นลักษณะ
เตะก็ได้ครับบ่ถ้ามันบ่หลายก็ย่องๆออกรถแต่ว่า
ยอกๆเอานี่
นี่
คุณตาเพิ่นยอกๆเอานี่
นี่ยอกๆนี่
ยอกๆเอานี่โอ้นี่หลังจากนั้นก็เป็นจังซี่ตินี่
จับ ครับครับ
นี่ครับพี่น้องครับนี่มาเบิ่งนี่ของเพิ่นนี่
นี่ คือว่าผมนี่ บ่อยากคนนิสัยบ่อยากเตะกาให้มันช้ำครับ คือว่าพ่อนยอกล่างเอาเลยนี่ ล่างไปเลยครับนี่
ครับผม
เนี่ยบ่อยากเตะคันโนเตะเส้นนี้มันช้ำ
มันสิซ้ำเนาะ
ลำต้นมันช้ำมัน
ครับ
สิเกิดยาก
ครับผมเอาหลังจากนั้นเพิ่นก็สิมาวางไว้จังซี่ครับผม
ครับ วางไว้กันน้ำไหลผมก็เอาตังมานี่ครับนี่ตัง
นี่ครับผมพี่น้องครับนี่
นี่ตุ๊บจังสิ ธรรมดาผู้ชายมันกล้าบ่เก่งคือหมู่แม่ยิ่ง หมู่แม่ยิ่งเขาเอาใส่นี่รถนี่
เอาพอได้
แม่ยิ่งเขาเอ็ดใส่นี่รถ
เอาพอได้สามเอาพอได้สามพออีกจักหน่อยก็คายออกดอก
พ่อเอาพ่ออยู่ นี่เอาพ่ออยู่ก็มัด
ครับผม
นี่ มัดปั๊บ
มัด
บัดนั้นก็เอามีดเอาเจียวตัดออกจังหน่อย
โอ้ตัดออกจักหน่อยมันเถอะโอ
นี่จังซี่นี่
้นี่ครับพี่น้องครับนี่ปาดนี่เบิ่งครับเป็นแต่สอนให้นะครับสำหรับกาของเฮานี่เนาะ นี่ครับพี่น้องครับสรุปเราอายุได้จักมือแล้วครับ
20 มือครับ20 มือ
20 มือเนาะ
ครับ
เอาสำหรับมือนี้นะครับก็สิ3เนาะ
สามซ้อม
3มือเดียวแล้วก็แล้วตัวนี้ผมว่ามันวางบ่หลาย
ว่าสิเอาให้มันแล้วมือนี้ละ
เอาครับสำหรับมื้อนี้ครับผมต้องขอขอบพระคุณลุงเขียวมากๆเลยทีเดียวครับขอบพระคุณครับครับผมเอาครับพี่น้องครับนี่
ครับครับครับ ครับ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  เฮ็ดหน้าเด้อพี่นา
อ๋อครับผม
ที่มานี่กิโล15 บาทเด้อเขามะลิ
ครับผมครับครับครับเอาพี่น้องครับนี่ก็คือเรื่องของ ความคืบหน้านะครับสำหรับแปลงสาธิตของเรานะครับแฮปปี้การเกษตรนะครับ ซึ่งเป็นแปลงน่าน59เบอร์18นะครับเตี้ยหอมต้านทานโรคตราซิโต้นะครับผมซึ่งตอนนี้นะครับคุณลุงเขียวเพิ่นก็ได้ทำการลกก้านะครับเพื่อสิสามครับพี่น้องครับนี่เนาะ
ลกก้าไปตาม พอบอกหอยเรียบมัน
ส่วนที่บ่สามนี่งามคักหลายว่าครับผมนี่เนาะครับนี่เนาะ
นี่ ซ้ำนี่ มันกะสิจอดกันครับนี่บ่อนล่องขีดนี่เห็นบ่นี่
เห็นบ่นี่
มันกะสิจอดกันเลยครับนี่นี่เห็นบ่นี่มันเริ่มแพร่ออกมาแล้วครับนี่แพร่ออก
โอ้นี่เห็นบ่ครับแม่นความเพิ่นว่าอีหลีตัวนี้ครับผม
ช่องว่างมันบ่อนผมกรีดล่องนี่
ครับผมเอาจังใด
นี่
มีความคืบหน้าต่างๆ เป็นอย่างไรนะครับ กับติดตามนะครับที่ช่องแฮปปี้การเกษตรแชนแนลนะครับผมนะครับ กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับ
ครับ
เอาครับ สำหรับวันนี้ครับผมลุงขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับ พร้อมกับคุณลุงเขียวนะครับ ขออำลาพาจากพี่น้องป้องไปไปเพียงเท่านี้ครับผม สำหรับวันนี้ครับขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม นี่คือแปลงสาธิตของเราครับผม